สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีกุมหรือลัคนากุมสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะชาวราศีกุมและท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามอาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ พลังงานไพ่ Emperor 6 เหรียญ 1 ไม้เท้า 9 เหรียญ ไพ่เดท ไพ่ The Magician Wheel of Fortune ราชินีถ้วย 7 เหรียญแล้วก็ Justice ราชินีไม้โทษทีค่ะไพ่ Judgment ถือว่าพลังงานไพ่สวยมากๆเลยนะคะ อย่านึกว่าไพ่เดทนี่เป็นไพ่ที่เสียนะคะ ไพ่ขยายด้วยไพ่ที่ดีถือว่าดีมากมาย สำหรับเดือนนี้ชาวราศีกุมนะคะไพ่ประจำตัวท่านขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ The Magician นะคะ The Magician แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ครูบาอาจารย์พลังงานจักรวาลนะคะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศหรือ องค์พระนเรศวรพระเจ้าตากนะคะที่อาจารย์เห็นเนาะ หรือแม้กระทั่งพญายมราชออกในแนวสายมูแบบนั้นก็มีนะองค์พญานาคก็มีอะไรประมาณนี้อาจารย์มองเห็นถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพกวนอูก็มี นะคะคุ้มครองดวงชะตาดวงนี้นะคะและ เดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุม ท่านปรารถนาสิ่งใดนะท่านตัดสินใจแล้วทำเลยค่ะ ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมหาศาลมากมายนะคะในภพการเจริญเติบโตนะคะภพสุภาพเป็นราชินีไม้นะคะจึงดีในเรื่องของความก้าวหน้าเติบโตนะคะไพ่เดทแปลว่าการจบปัญหาต่างๆหรือแปลว่าท่านจะได้รับมรดกค่ะภพลาภะหมายเลข10ขยายด้วยหมายเลข13ไพ่เดทนะคะได้รับมรดกได้รับเงินตกเบิกเงินสะสมอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในเดือนนี้เลยเห็นไหมทรัพย์สินเงินทองเงินหลั่งไหล มาเทมามีโอกาสโชคลาภลอยก็ได้หุ้นหวยลอตเตอรี่ปังมากๆเลยนะเดือนนี้การเงินก็เด่นการงานก็รุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมีเกณฑ์ขยับขยายถูกโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่ในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่ง The Magician Justice 7 เหรียญ นะคะนี่แหละที่มองว่าแทบไม่มีอะไรเสียหายเลยในดวงนี้ นะคะ แล้วก็ความรักค่ะความรักไพ่9เหรียญชุดนี้ไม่ได้แปลเสียหายว่าโดดเดี่ยวนะคะเพราะเงินเต็มพื้นแล้วอยู่ในตะกร้าลูกองุ่นข้างบนก็ยังมีรูปเหรียญเต็มเลยนะคะก็เลยบอกว่าเงินเต็มบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าแปลตำแหน่งความรัก9เหรียญจึงหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไพ่แต่ละชุดจะ action หน้าไพ่ไม่เหมือนกันจะไม่ได้แปลตามไรเดอร์เวทเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรักแปลว่าคนทางไกลชาวต่างชาติไหมคนนี้เป็นคู่คุณละเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายมาก่อนนะถ้าคุณเป็นหญิงถ้าคุณเป็นชายเขาอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือเป็นคนมีตำหนิมาก่อนแต่เขาเป็นคนใจดีสายเปย์เข้ามาเนี่ยเลือกได้เลยนะคะถ้าคุยกันอยู่ก็จะสมหวังแล้วล่ะค่ะทุกอย่างคุณเป็นคู่กันค่ะไพ่ Wheel of Fortune กับ Judgment คู่แท้คู่พรหมลิขิตชีวิตมาให้เจอกันนะคะอันนี้คือเรื่องคู่ที่ดีมากๆนะคะ โอเคถ้าเป็นวันที่ดีในเดือนนี้ในการไปติดต่ออะไรก็ตามนะติดต่องานเจรจาอะไรออกฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ซื้อรถนะ วันที่ดีมีวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธวันพฤหัสโอ้โหอาจารย์ว่าทั้ง7วันละดีไม่มีวันไหนเสียเลยค่ะต้องบอกอย่างนั้นเลยเลือกได้เลยค่ะวันไหนสะดวก เอาฤกษ์วันนั้นได้เลยคือเดือนนี้ไม่มีวันเสียหายสำหรับชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะเปิดไพ่เสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ก่อน คนมีคู่ชาวราศีกุมภ์ค่ะพลังงานไพ่นะคะ เป็นไพ่ The Fool คิดถึงใครบางคนสี่ถ้วย The Magic มีการติดต่อกลับมาไหม1เหรียญได้ข่าวดีค่ะ9เหรียญค่ะการรอคอย คือพลังงานจะบอกว่าเหมือนรอคอยใครสักคนที่ห่างหายกันไปนะคะไพ่ The Fool เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นอิสระต่อกันก็ได้ตอนนี้นะคะ มันเหมือนไม่ได้เลิก แต่ก็อาจจะนิ่งๆไป ส่งข้อความไปให้ The Magic ก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างตอบบ้างไม่ตอบบ้างเป็นลักษณะอย่างนี้จึงทำให้ ชาวราศีกุมค่อนข้างคุ้นคิดแล้วแหละว่าคนนี้จะคือคนที่ใช่จะพัฒนาต่อไปได้จริงหรือเปล่าหรือเราเองจะต้องค้นหาคนใหม่ๆอะไรประมาณนั้นเหมือนอยู่ในช่วงของความลังเลในการตัดสินใจ อยู่ในอาการเดี๋ยวรอหรือว่าจะไม่รอดีอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะแล้วแต่ยังไงต่อตกลงแล้วชาวราศีกุมความรักที่เป็นอย่างนี้คุณจะตัดสินใจยังไงคุณจริงๆส่วนลึกของหัวใจคุณ ยังรอเขาหรือยังรักหรือยังต้องการเขาจริงไหม ไพ่7เหรียญ6ถ้วย2ดาบ Justice ราชินีถ้วยจริงๆก็คือเนี่ยยืน ลักษณะนี้เลย3ถ้วย2ดาบก็ยังรอล่ะค่ะในที่สุดก็ไม่เปลี่ยนใจไปไหนเราก็ยังรอข่าวสารข้อมูลรอคำตอบรอคำยืนยันรอ สิ่งที่เขาจะ take action กลับมาในเชิงบวกกับเราอะไรประมาณนี้ Justice ราชินีถ้วยตัดสินใจแล้วไม่เปลี่ยนใจค่ะแบบนี้นะถึงแม้ว่าจะมีช่วงลังเลอยู่บ้างแต่แล้วตอนนี้ก็ยังรออยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะ ดูเขาบ้างล่ะค่ะ แล้วคนคนนั้นล่ะเขาคิดยังไงอยู่นะคะ The Sun เจ้าหญิงถือเหรียญ7ถ้วย The Hangman Emperor คือจริงๆก็ต้องแปลอย่างนี้นะว่าคือตัวคนคนนี้เนี่ย เหมือนยังไม่หยุดในเรื่องของ ความรักหรือความต้องการหรือความค้นหาอยู่อะ แต่ก็ยังไม่ปล่อยคุณนะไพ่ The Hangman อะก็ไม่ปล่อย ชาวราศีกุมนะแต่ก็ยังแสวงหาสิ่งใหม่ๆ The Sun เด็กถือเหรียญ7ถ้วยเห็นไหมฮะยังเป็นคนที่ยังอยู่ในช่วงของการเลือกอยู่ นะคะเพราะฉะนั้น Emperor ไพ่ปิดของเขาจึงมีความรู้สึกว่า เขาอะยังคิดว่าเขาอะ ยังไม่อะไรอะไม่นิ่งพอในเรื่องของความรักที่จะ เขาเรียกว่าเลือกคุณไปทันทีอาจารย์มองอย่างนั้นนะเขายังไม่เลือกแต่เขาไม่ทิ้งไม่ทอดทิ้งไม่ตัด ก็มีคุณไว้แบบนี้แหละแต่ก็ยังมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่ แต่สำหรับคุณนะตัดสินใจไปแล้วอ่ะแต่คนนี้ยังไม่ตัดสินใจนะคะแล้วจะยังไงต่อ ขอไพ่แนวโน้มอนาคตความสัมพันธ์นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้แหละหนึ่งถ้วยราชินีไม้ราชินีดาบ สามไม้เท้าแล้วก็ไพ่ ห้าดาบ ถ้ามองอนาคตสำหรับกับคนนี้นะ หนึ่งถ้วยอ่ะขึ้นมามันก็อาจจะแปลได้หลายประเด็นนะที่มองนะ เราเองคิดว่าเราให้ความสำคัญกับเขาแต่ตัวเขาที่แปลเมื่อกี้ก็ยังมองหาสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นถ้ามองแค่ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะจบและจะเลือกกันหรือยัง จะเลือกตัดสินใจเลือก แล้วหรือยังนี่ก็จะยังนะคะถ้ามองนะเพราะไพ่ห้าดาบเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกที่ อยากที่จะไปข้างหน้าอยู่เป็นลักษณะของการบู๊การลุยแล้วก็สามไม้ก็ยังมองโอกาสข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าชาวราศีกุมภ์อาจจะหยุดอยู่ที่ คนคนนี้แต่คนคนนี้ยังไม่หยุด เพราะนั้นความสัมพันธ์มันจึงไปต่อแบบ มีเป้าหมายที่ชัดเจนยังไม่ได้เต็มที่อาจารย์บอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังให้โอกาสเขาเขาก็ยังให้โอกาสคุณแต่แค่ยังไม่ได้จบลงเอยว่ามันจะใช่เลยในเดือนนี้ว่า โอเคสุดท้ายแล้ว คนเรามันต้องมีคำ พูดที่มัน เขาเรียกว่าตัดสินใจที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้มั่นใจอ่ะมันไม่มีไงฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็ให้คำหวานคำ เขาเรียกว่าให้กำลังใจทำให้ ความสัมพันธ์ยังไปเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ชัดเจนถึงขั้น เป็นคู่อาจารย์ต้องแปลจากหน้าไพ่ตามตรงแบบนั้นเนาะ มันจะเมคไม่ได้หรอกค่ะเพราะหน้าไพ่ขึ้นชัดเจนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็ศึกษาดูก่อนถ้าเราคิดว่า เราดีพออะไรหลายๆอย่างเราอาจจะเปลี่ยนใจเขาได้ค่ะ ไพ่จะบอกอย่างนั้นนะอยู่ที่ชาวราศีกุมภ์นะแต่ถ้าคิดว่าไม่อยากเสียเวลา ท่านก็อาจจะ พิจารณา คนใหม่เหมือนที่ไพ่ขึ้นตอนแรกก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นคนเราต้องอยู่เหนือดวงชะตา เราต้องควบคุมดวงของเราเองคือตัดสินใจหรือการกระทำดวงอยู่ที่ การตัดสินใจของแต่ละท่านนะคะโอเคค่ะดูดวงคนโสดค่ะ สามไม้เท้าราชินีถ้วยสองไม้ The Moon The Empress สำหรับคนโสดนะคะก็ยังมีความรู้สึกแบบว้าวุ่นใจอยู่นะคะในเรื่อง ถ้ามองความรักนะคะก็คือยังว้าวุ่นใจกลัวว่า ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ก็ยังกลัวว่าตัวเอง จะผิดหวังไม่สมหวังก็เลยยังเหมือนกับกล้าๆกลัวๆนะคะ แล้วก็ยังมองโอกาสใหม่อยู่นั่นแหละก็ยังมองว่าจะมีใครดีๆเข้ามาในชีวิตไหมแต่ก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะแสวงหาน่าจะเหมือนกับรอให้โอกาสนั้นมันเข้ามาเองเหมือนเราก็นั่งสวยๆของเราแบบเนี้ยราชินีถ้วย Empress นะคะ ก็จะอยู่ในอาการประมาณนี้แล้วก็น่าจะไปเน้นในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะคะไพ่ไอ้สามไม้เท้าก็สองไม้เท้าแล้วก็ Empress เนี่ยมันจะไปเด่นในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะความรักจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ค่ะเพราะมีไพ่ The Moon มาตัดทอนนั่นเองนะคะอาจารย์ขยายความเพิ่มนะ แล้วจริงๆเดือนเมษานี่จะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ สี่ไม้เท้า The Star Wheel of Fortune เจ็ดถ้วย สี่ดาบเนี่ยค่ะไพ่ก็ยังนิ่งๆอยู่แบบนี้ค่ะเหมือนกับ มีคนเข้ามาคุยแหละนะคะไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะแต่คุณก็มองว่ามันจะใช่คู่แท้ใช่พรหมลิขิต กงล้อเนี่ยคือพรหมลิขิตจริงเหรอจะใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าคนโสด นะชาวกลุ่มคุณไม่ตัดสินใจอ่ะคุณก็ยังนิ่งๆของคุณยังมองคืออาจารย์มองว่าดวงเรื่องความรักจะอยู่ในช่วงของการไม่ตัดสินใจเลือกคบกับใคร แต่คุณไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงสี่ไม้เท้าในเรื่องของความโดดเด่นการสร้างโปรไฟล์ของตัวเองให้สังคมได้รู้จักคุณเนี่ยถ้าใครทำออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรที่กำลังดังๆหรือ YouTube กำลังดังๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็อยากเด่นดังแบบนั้นมากกว่า อยากหาเงินหารายได้ให้มันปังๆให้ตัวเองมีชื่อเสียงอ่ะมันน่าจะไปเด่นในเรื่องนั้นนะคะอาจารย์เลยมองว่าความรักเหมือนจะพักเบรกนะที่ไพ่สี่ดาบนั่นเองนะคะขอไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่ this could be the one แล้วก็ let's go off control issue ไพ่จะบอกนะว่าให้แบบทำตัวเองให้ตามสบายตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะคือปล่อยให้ชีวิตตัวเองแบบ ไปเรื่อยๆอย่าไปกดดันอย่าบีบคั้นตัวเองอะไรประมาณนี้ในเรื่องของความรัก ถ้าจะเป็นคู่กันจริงๆอาจจะมีเหมือนกับโชคชะตาวาสนาผลักดันเข้ามาให้เจอกันและเป็นคู่ แบบนั้นเกิดขึ้นซะละมากกว่านะคะไพ่จะบอกงั้นเนาะ ขอไพ่ฟังใจอีก2ใบค่ะ ไพ่บอกว่า ทำอะไรสักอย่างเชยังไม่ตาย คือข้อความนะคะแต่ว่าถ้าหน้าไพ่ข้อความที่เป็น สัญลักษณ์ของ ทาโร่ก็คือสองไม้เท้ากับราชาดาบนะคะเพราะนั้นไพ่ก็น่าจะมองว่าเหมือนกับให้เราเนี่ย นะคะ ทำอะไรตามความ ปรารถนาหรือความเชื่อมั่นของตัวเองอ่ะเพราะไพ่ราชาดาบคือความเชื่อมั่นคือแรงผลักดันที่อยู่ข้างในมันจะผลักให้คุณไปข้างหน้าเองและทำในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการนั่นแหละคือความสุข ในเรื่องของความรักอันจะเกิดขึ้นมันก็จะเข้ามาเองนั่นเองนะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ